ก็วันนี้จะมาพูดในเรื่องของตัวคอนเทนต์นะคะว่าเป็นคอนเทนต์ประเภทไหนบ้างที่ผิด PDPA นะคะแล้วก็ตัว solution ที่วันนี้แนะนำมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้พิจารณากันสำหรับตัว solution วันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อวรินทร์ธาร จรัสสิริกุลชัยนะคะเป็น ทาง AVP ของบริษัท Soft De'but นะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลแพลตฟอร์มนะคะก็คือร่วม Founder ด้วยในส่วนของ Digital Platform VSM365 นะคะก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ออนไลน์แล้วก็มีคอนเทนต์บทความมากมายนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปหาอ่านได้นะคะ สำหรับก่อนที่จะไปในส่วนเนื้อหานะคะเดี๋ยวขอทำความรู้จักบริษัทคร่าวๆนะคะในส่วนของบริษัท Soft De'but ของเรานะคะก็ดำเนินธุรกิจมากว่า 19 ปีแล้วนะคะโดยหลักๆแล้วเราจะเป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะจะมีการนำเข้าซอฟต์แวร์ระดับโลกนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของการดูแลในส่วนเว็บแอปพลิเคชัน mobile application โดยเรามีทีมนักพัฒนาของตัวเราเองเลยนะคะแล้วก็มีในส่วนตัวที่เป็นทีม engineer ต่างๆที่จะช่วยดูแลแล้วก็ support ทั้งระบบต่างๆแล้วก็เรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่เรานำเข้ามาแล้วเรายังเป็นผู้ให้บริการที่เป็น application service provider ด้วย แล้วก็ยังเป็น consult ในส่วนของตัว Internet Software และทำในส่วนที่เป็น Managed Service ด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันเราก็จะดำเนินธุรกิจภายใต้ CEO ของเรานะคะคุณพิรวีจรัสสิริกุลชัยนะคะโดยเราจะมีบริษัทในเครือทั้งหมดเนี่ย3บริษัทนะคะก็มีทั้ง Soft De'but ที่จะทำเป็นเรื่องของงาน Solution เป็นหลักนะคะแล้วก็มี SPE Business ที่จะทำเป็นในส่วนของ e-commerce แล้วก็ Digital Platform นะคะแล้วก็ยังมี VKNet Service ก็จะทำในส่วนของ Implement แล้วก็ Cloud ในส่วน global software ค่ะเราจะมีซอฟต์แวร์นำเข้าจากต่างประเทศมากมายโดยซอฟต์แวร์ที่เราคัดสรรเข้ามาเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ระดับโลกนะคะโดยจะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บน Gartner เป็นหลักนะคะแล้วก็เราจะนำเข้าตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไทยนะคะทางฝั่งที่จะสามารถที่จะพัฒนาองค์กรเนี่ยให้เทียบเท่ากับระดับโลกโดยตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมีการที่ผ่านในเรื่องของ Certify ต่างๆเพื่อที่จะนำเข้ามาแล้วก็มีการ พัฒนาปรับปรุงนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูแล service ทางลูกค้าในเมืองไทยได้นะคะอย่างบางทีลูกค้า contact ต่างประเทศเองอาจจะติดเรื่องของกำแพงภาษาหรือว่าความเข้าใจใน solution นะคะเราก็จะ invest ในส่วนนี้นะคะ คราวนี้ใน part ของตัว ลูกค้าของเรานะคะเราก็จะมีทั้ง corporation แล้วก็ government มากมายนะคะทั้งหลากหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็น finance หรือว่า telecom นะคะก็อยู่ภายใต้การดูแลของเรานะคะแล้วก็ ถ้าเป็นทางฝั่งที่เป็น ISP นะคะการให้บริการ mailbox หรือว่า Internet Hosting เนี่ยเราก็จะผ่านเจ้าใหญ่ๆที่เป็น ISP มากกว่า 15 เจ้านะคะก็เป็นเจ้าที่ โด่งดังในไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีตัวลูกค้าเองนะคะที่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยมากกว่า 5,000 รายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งลูกค้าและภาครัฐทั้งเอกชนที่ดูแลนะคะในการไว้วางใจให้เราดูแล ซึ่งจะมีหลากหลาย solution มากนะคะ ในส่วนของตัว solution วันนี้ที่เรานำเสนอก็มีreference เจ้าใหญ่ๆในไทย ซึ่งสามารถจะขอ reference หลังจากนี้ได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยนะคะ ในส่วนคอนเทนต์รูปแบบไหนบ้างนะคะ ที่จะผิด PDPA นะคะ คราวนี้ใน part ของวันนี้ที่จะเจาะนะคะ จะเน้นไปในส่วน ผู้บริหารแล้วก็ทีมของ Digital Marketing นะคะ ว่าจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะจัดการข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งตัวกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะทำผิดหรือยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจใน part ของ PDPA ก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าทางนักการตลาดเนี่ยไม่รู้ว่าตัวกฎหมายตัวนี้คุ้มครองผู้บริโภคในส่วนไหนนะคะ มันก็อาจจะทำให้มีการผิด ตัว PDPA ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งตัวพรบคอมพิวเตอร์ที่ออกมานะคะ แล้วก็เริ่มจะมี PDPA ออกมาเช่นกัน โดยในส่วนที่เป็นตัวข้อมูลที่ต้องระวังตาม PDPA นะคะ ก็ เราจะมีตัว onetrust ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วย มาตอบโจทย์การบังคับใช้กฎหมาย PDPA ในองค์กรนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราทำความรู้จัก PDPA กันสักนิดนึงนะคะ PDPA ก็จะเป็นพรบนะคะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งออกมาเนี่ยได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทางลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ควบคุมไม่ให้องค์กรเนี่ยนำข้อมูลของ ทางผู้ที่เข้ามาใช้งานผ่านทางออนไลน์เนี่ยโดยไม่ได้รับความยินยอมเนี่ยไปใช้ในทางมิชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎหมายที่ออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมี PDPA ออกมาเนี่ยมันก็จะมีตัว GDPR ออกมาก่อนนะคะ ซึ่งตัว GDPR เนี่ยจะเป็นตัว General Data Protection Regulation นะคะ หรือว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ใช้กันในโซนของทางสหภาพยุโรปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า 2 กฎหมายเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่คล้ายคลึงกันก็คือเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ที่จะใช้ในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย ถ้าซอฟต์แวร์ที่เรานำเข้ามาจากทางโซนยุโรปนะคะ หรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะค่อนข้าง comply ในส่วนตัว GDPR อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆก็มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าบทสรุปกฎหมายอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ในส่วนที่เป็นบุคคลที่คุ้มครอง แล้วก็บทลงโทษทางกฎหมายที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น part ที่ทำความเข้าใจ ฉะนั้นบางหลายๆซอฟต์แวร์บางตัวก็จะมีGDPR อยู่แล้วที่ครอบคลุม คราวนี้ตัว PDPA กฎหมายที่คุ้มครองไทยเนี่ย ถามว่าคุ้มครองใครบ้างนะคะ ก็คือคุ้มครองทั้งบุคคลทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็น บุคคลต่างๆนะคะ รวมไปถึงนิติบุคคลที่จดทะเบียนในไทยด้วยนะคะ รวมไปถึงบังคับใช้กับบริษัทที่ตั้งอยู่ใน ต่างประเทศ เช่นขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าคนไทยด้วย ดังนั้นถึงแม้จะเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศ แต่ถ้าขายสินค้าหรือว่าบริการให้ลูกค้าคนไทยก็ต้องปฏิบัติตาม PDPA ของไทยนะคะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยจดทะเบียนในประเทศไทยแต่มีการขายสินค้าและบริการให้กับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่ายุโรปก็จะต้องเพิ่มกฎระเบียบที่เป็น GDPR ขึ้นมานะคะ เป็นคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของโซนยุโรปด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัว PDPA นะคะ ถามว่าตัวบทลงโทษนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งโทษทางอาญานะคะ คือจำคุกไม่เกิน 6 เดือนถึง 1 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 500,000 ถึง 1 ล้านบาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ยังมีโทษทางแพ่งจ่ายสินไหมไม่เกิน 2 เท่าของสินไหมที่แท้จริงนะคะ แล้วก็มีโทษทางการปกครองปรับไม่เกิน 5 ล้านบาท ดังนั้นก็จะเห็นว่าบทลงโทษค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ ในส่วนของการใช้ตัวกฎหมายตัวนี้ คราวนี้ เราจะต้องทำความรู้จักอะไรบ้างนักการตลาดหลักๆเลยนะคะ ที่จะต้องดูก็คือข้อแรกเลยคือในเรื่องของ privacy policy นะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจหลักเลยที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ถามว่า privacy policy คืออะไรก็คือนโยบายการรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ให้ข้อมูลนะคะ ที่องค์กรจะต้องมีการเขียนรายละเอียด แล้วก็นำเสนอนโยบายนี้ออกมาให้ชัดเจนและครบถ้วนว่าองค์กรเนี่ยจะมีการเก็บอะไรบ้าง เก็บอย่างไร แล้วก็ประมวลผลหรือว่าจะส่งตัวเนื้อหาข้อมูลเนี่ยไปเก็บอย่างไรนะคะ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็จะต้องใช้การสื่อสารกันภายในองค์กรก่อนนะคะ ว่าภายในองค์กรเนี่ยเราต้องการที่จะมี list อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการสร้างหน้า privacy policy เนี้ยมันควรจะมีเนื้อหาทั้งที่เป็นลักษณะข้อมูลส่วนบุคคลที่เราเก็บนะคะ แหล่งที่มาวัตถุประสงค์ในการที่เราจะเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็การเก็บรักษาระยะเวลาการเก็บ แล้วก็สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลว่าจะเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็รายละเอียดต่างๆของบริษัทนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้เป็นคนที่เราจะต้องทำเนี่ยก็จะเป็นภายในนักการตลาดเองที่เขาจะต้อง list ออกมานะคะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าอะไรบ้างในส่วนนี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้แค่ว่าเราไปใช้ตัว solution software มาได้เลย ฉะนั้นตรงนี้นักการตลาดต้องมีการ list ออกมาเองด้วยนะคะ คราวนี้ในส่วนที่ 2 ที่เราต้องทำความรู้จักนะคะที่สำคัญมากๆก็คือ consent นะคะ consent ก็คือการขอความยินยอมจากผู้ให้ข้อมูลว่าองค์กรที่ขอข้อมูลนั้นน่ะต้องการจะขออะไรบ้างนะคะ แล้วก็นำไปใช้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่ง consent เนี่ยก็มีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ consent ที่แสดงความจำนงชัดเจนก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีกล่องให้ลูกค้าติ๊กความยินยอมแล้วเนี่ยก็คือลูกค้าได้อ่านความยินยอมแล้วเนี่ยก็จะถือว่ายอมรับในการที่จะให้เก็บข้อมูลตรงนั้นนะคะ ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยก็มีทั้งผู้ควบคุมข้อมูลที่เป็น Data Controller นะคะ ก็คือจะอาจจะเป็นคนหรือว่าองค์กรหรือนิติบุคคลที่เก็บข้อมูลนะคะ อย่างเช่นให้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารทางอีเมลนะคะ เราต้องการจะจัดเก็บข้อมูลชื่อของคุณไว้ อันนี้เรียกสั้นๆว่าเป็น Data Controller นะคะ ก็จะทำหน้าที่ที่จะต้องขอความยินยอมหรือว่า consent จากลูกค้านะคะ ดูแลให้เกิดความเป็นส่วนตัวข้อมูล แล้วก็ผู้ที่คนที่2นะคะที่เกี่ยวข้องที่ดูแลก็จะเป็น Data Processor นะคะ หรือว่า เป็นอาจจะเป็นนิติบุคคลที่ทาง Data Controller ว่าจ้างนะคะเพื่อให้บริการประมวลผลข้อมูลนะคะอย่างเช่น เรามีฝ่าย Marketing นะคะที่จะต้องการประมวลผลทางข้อมูลเนี่ย ทางการตลาดเนี่ยเราต้องเก็บอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น Data Processor นั่นเองนะคะอย่างในที่นี้ เราก็จะใช้ตัว Solution ที่ชื่อว่า onetrust นะคะ onetrust ก็จะเรียกว่าเป็น Data Processor นะคะ คราวนี้ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Cookie Consent ค่ะก็คือจะเป็นการแจ้งขอความยินยอมในการเก็บ Cookie อันนี้ก็จะต้องมีระบุไว้นะคะบนหน้าเบราว์เซอร์เช่นกันในส่วนนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของ Data Processor นะคะว่าเป็น เจ้าที่เราเลือกมาเป็น onetrust ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่มีมาตรฐานระดับโลกซึ่งตัวนอกจากที่เราจะใช้ตัว Data Processor ที่มีมาตรฐานแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้ตัว Solution ตรงนั้นนะก็ให้มาทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนใน part ของนักการตลาดนะคะว่า แล้วหัวใจหลักหัวใจสำคัญแล้วเนี่ยที่ถ้าเราทำในส่วนข้อมูลแล้วข้อมูลแบบไหนบ้างนะคะที่เราต้องระวังคอนเทนต์แบบไหนบ้างเพื่อที่จะไม่ให้ผิด PDPA นะคะคราวนี้มาดูกันนิดนึงว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นข้อมูล sensitive ที่ถ้าเกิดว่าเรามีการเก็บแล้วเนี่ยเราต้องขออนุญาตนะคะก็คือข้อแรกนะคะก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะชื่อเล่นนะคะอันที่สองค่ะจะเป็นเลข ประจำตัวประชาชนนะคะเลขหนังสือเดินทางเลขประกันสังคมเลขใบอนุญาตเลขบัญชีธนาคารเลขบัตรเครดิตหรือว่าเลขข้อมูลต่างๆที่มีสามารถระบุตัวตนได้ชัดเจนนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ sensitive นะคะก็ต้องขออนุญาตในการเก็บนะคะแล้วก็ ข้อต่อไปก็จะเป็นที่อยู่อีเมลนะคะเลขโทรศัพท์นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สามารถที่จะติดตามระบุตัวตนได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางกฎหมายตัวนี้ออกมาคุ้มครองเป็นข้อมูลอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือค่ะอย่างเช่น IP address นะคะ MAC address หรือว่า Cookie ID อันนี้เป็นข้อมูลที่เวลาทาง user เข้ามาใช้งานในระบบของเรานะคะมันก็จะขึ้นพวก IP address ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า Cookie ID ก็จะเป็นส่วนนี้เช่นกันที่ทางพรบคุ้มครองนะคะอันต่อไปก็จะเป็นข้อมูลทาง biometric ค่ะอย่างเช่นพวกรูปภาพใบหน้านะคะลายนิ้วมือต่างๆนะคะ การข้อมูลแสดงอัตลักษณ์ทางเสียงหรือว่าข้อมูลพันธุกรรมพวกนี้ก็คุ้มครองเช่นกันนะคะเราต้องขออนุญาตนะคะแล้วก็อันต่อไปจะเป็นข้อมูลพวกระบบทรัพย์สินส่วนบุคคลนะคะเช่นทะเบียนรถยนต์โฉนดที่ดินถ้าเกิดว่ามีการโพสต์นะคะที่มีโชว์ทะเบียนรถยนต์หรือว่าโฉนดที่ดินผ่านทางหน้าออนไลน์อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเช่นกันนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนที่เป็น Data Privacy เช่นกันนะคะ อันต่อไปจะเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงไปยังข้อมูลข้างต้นได้นะคะเช่นวันเกิดนะคะสถานที่เกิดเชื้อชาติสัญชาตินะคะน้ำหนักส่วนสูงข้อมูลที่ระบุตำแหน่ง location ข้อมูลทางการแพทย์ข้อมูลทางการศึกษาข้อมูลทางการเงินแล้วก็ข้อมูลทางการจ้างงานข้อต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูล หมายเลขอ้างอิงนะคะอย่างเช่นถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะระบุตัวบุคคลได้แต่ว่าหากใช้ดัชนีข้อมูลนี้จะทำให้สาวไปถึงตัวบุคคลได้อันนี้ก็คุ้มครองเช่นกัน แล้วก็ข้อมูลประเมินผลการทำงานหรือว่าความเห็นชอบของนายจ้างต่อการทำงานของลูกจ้างอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางพรบคุ้มครองนะคะก็บางทีเราเอาพวกข้อมูลของการทำงานของพนักงานในองค์กรไปเปิดเผยอันนี้ต้องขออนุญาตเช่นกันนะคะ แล้วก็มีข้อมูลบันทึกต่างๆเช่น log file นะคะบันทึกการตรวจสอบกิจกรรมต่างๆของบุคคลนะคะข้อมูลที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลส่วนบุคคลในอินเทอร์เน็ตสำหรับอันต่อไปนะคะเป็นข้อมูลประเภทไหนบ้างที่ถือว่าไม่ได้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะมีการเปิดเผยได้เราไม่ได้ต้องขออนุญาต อันนี้นักการตลาดก็ต้องทราบไว้นะคะว่าเป็นข้อมูลอะไรบ้างก็จะเป็นเลขทะเบียนบริษัทนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้ เราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะคะแล้วก็ข้อมูลที่มีการติดต่อทางธุรกิจที่ไม่ได้ระบุถึงตัวบุคคลนะคะเช่นหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่ทำงานที่อยู่สำนักงานอีเมลที่ใช้ในการทำงานนะคะหรือว่าอีเมลบริษัทอันนี้เป็นข้อมูลที่ เปิดเผยได้นะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถที่จะระบุตัวตนได้นะคะซึ่งอาจจะระบุไม่ได้เลยนะคะเป็นข้อมูลนิรนามนะคะหรือว่าข้อมูลผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าเปิดเผยได้นะคะคราวนี้การที่เราจะต้องขอความยินยอมให้ความยินยอมนะคะผู้ที่เก็บข้อมูลจะต้องทำอะไรบ้างนะคะก็จะมีเรื่องของนโยบายการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน นะคะอันนี้เราก็ต้องมีการทำก่อนนะคะในองค์กรของเรา นะคะแล้วก็อันที่สองค่ะจะเป็นเรื่องของการขอบันทึกกล้องวงจรปิดนะคะอย่างบางทีนะคะในองค์กรบริษัทของเรานะคะเราอาจจะเป็นห้างร้านนะคะหรือว่าเป็น shopping mall นะคะเราอาจจะต้องมีการตั้งกล้องเพื่อที่จะบันทึกภาพเราก็ต้องมีการตั้งเครื่องหมายเอาไว้เพื่อขออนุญาตนะคะอันนี้จะตัดตัวอย่างมานะคะเป็นโรงพยาบาลพญาไท3นะคะซึ่งเขาจะมีการตั้งกล้อง CCTV เอาไว้หน้าโรงพยาบาลเวลาที่มีรถเข้าออกหรือว่ามีคนเดินก็ควรที่จะต้องมีการตั้งตัวป้ายระบุเอาไว้ว่าโอเคบริเวณนี้นะคะมีการติดตั้งกล้องวงจร CCTV ของโรงพยาบาลพญาไท3นะคะแล้วก็มีการบันทึกภาพเพื่อการรักษาความปลอดภัยนะคะก็มีการให้ข้อมูลว่าเราต้องการจะเก็บไปเพื่อป้องกันก่ออาชญากรรมซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะดูนโยบายคุ้มครองข้อมูลความเป็นส่วนบุคคลก็สามารถที่จะสแกน QR code อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการที่ถ้าเกิดว่าเรามีการตั้งกล้อง CCTV นะคะอันต่อไปค่ะหากเราต้องการนำไปใช้ทางการตลาดเช่นพวกประชาสัมพันธ์หรือว่าใบปลิวอีเมลไลน์พวกนี้เราก็จะต้องมีในส่วนที่เป็นการขอความยินยอมเช่นกันอันต่อไปอย่างเช่นการที่เราจะนำข้อมูลเนี่ยของลูกค้าค่ะทางการตลาดเนี่ยเราอยากจะนำไปเสนอขายต่อให้เซลล์โทรไปเสนอขายนะคะพวกนี้เราก็ต้องมีการขอความยินยอมข้อมูลจากทางลูกค้าเช่นกันนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของที่ทางบริษัท VSM365 เราทำนะคะเราก็จะมีตัว การขอข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเราก็จะแจ้งลูกค้าว่าข้อมูลตรงส่วนนี้ที่ทั้งเป็นตัวอีเมลนะคะโพสต์โทรศัพท์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะขอให้มีการส่งในเรื่องของตัว e-newsletter ไปทางลูกค้ายินยอมหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้ายินยอมก็คลิกยินยอมแล้วก็สามารถที่จะเก็บ log ข้อมูลนะคะแล้วก็สามารถที่จะส่งอีเมลไปได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่นักการตลาดของเราก็ต้องมีในส่วนนี้ไว้นะคะต่อไปนะคะจะมีคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะคะเวลาที่ทำในเรื่องของคอนเทนต์ก็มีทั้งในเรื่องที่เราต้องการโพสต์รูปนะคะเราถ่ายรูปติดคนอื่นเนี่ยมันจะผิดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะก็อย่างเช่นถ้า มีการใช้ตอนนี้ Google เองอะค่ะเขาก็จะมีตัว AI ของเขานะคะที่ จะเบลอหน้าคนอย่างเช่นเวลาที่เราเข้าไปดูในตัว Google Map ของเขาอะค่ะเขาก็จะใช้เทคโนโลยีที่เบลอหน้าคนแล้วเพื่อที่จะตอบโจทย์ตัว PDPA ตัวนี้ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาตัวรูปภาพนะคะมาโพสต์เราก็ต้องมีการเบลอหน้าด้วยไม่ว่าจะทำเป็นรูปที่เป็นรูปภาพนิ่งหรือว่าคอนเทนต์วิดีโอนะคะอันนี้ก็ต้องมีการเบลอหน้าด้วยเช่นกันแล้วก็ส่วนที่2ถ้าเกิดว่าถ่ายติดรถคนอื่นนะคะจะโพสต์โซเชียลนี้จะผิดไหมนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะก็อย่างใน Google เนี่ยยกตัวอย่างมาให้นะคะเพราะว่า Google เนี่ยเขาใช้ AI มาจับแล้วเขาก็จะมีการ เบลอในส่วนของป้ายทะเบียนรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็ผิดเช่นกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการเก็บ CCTV หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังด้วยนะคะในส่วนนี้ ค่ะแล้วก็พวก การโพสต์ประจานนะคะโพสต์ทวงหนี้โพสต์ว่าเจ้านายโพสต์อะไรที่มันเป็นการพาดพิงอันนี้ก็ผิดเช่นกันนะคะคราวนี้อันต่อไปนะคะการตลาดที่ ผู้ให้บริการเนี่ยต้องทำนะคะก็อย่างแรกเลยนะคะเป็นนโยบายการใช้ข้อมูลนะคะว่าเราจะใช้งานในด้านไหนนะคะอันที่2ก็คือนโยบายการเก็บข้อมูลนะคะอันที่3ก็คือการยินยอมแล้วก็4ก็คือการสามารถที่จะถอดถอนสิทธิ์ได้นะคะอันนี้สรุปอีกรอบหนึ่งอันนี้จะเป็น mock up นะคะถ้าเกิดว่าเราติดตั้งตัวระบบตัวนี้นะคะที่เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะคะมันก็จะมีส่วนรายละเอียดคุกกี้ขึ้นตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้จะเป็นนโยบายนะคะอย่างเช่นว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Solution ที่วันนี้เราจะนำเข้ามาเขาก็จะมีตัวนโยบายคุกกี้เอาไว้ให้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูตัวนโยบายแล้วเข้าไปเลือกใช้ตัว log ได้เลยถ้าสมมุติว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมันก็จะมีตัวประกาศแจ้งนโยบายการขอใช้สิทธิ์ต่างๆยกตัวอย่างถ้าเข้าระบบอันนี้ก็จะมีตัวแยกต่างๆไว้เลยค่ะว่าหนังสือการให้ความยินยอมนะคะทั้งส่วนที่เป็นของพนักงานคู่ค้าลูกค้ากฎของตัวพนักงานให้นะคะซึ่งตัวระบบเนี่ยมันจะมีเข้าไปให้พร้อมเลยค่ะก็ เป็นหนังสือให้ความยินยอมนะคะแล้วก็มี questionnaire ข้างในให้เลือกนะคะโดยที่เราสามารถที่จะเข้าไปตั้ง questionnaire เอาไว้ได้นะคะแล้วก็จะออกมาเป็นเอกสารอันนี้เป็น mock up หน้าของตัวระบบ คราวนี้ในส่วนที่เว็บที่ควรมีที่ต้องทำ PDPA นะคะก็จะเป็นเว็บที่มีการเก็บข้อมูลนะคะเว็บสมัครงานเว็บส่งของหรือว่าการประกันสินค้าแล้วก็เว็บที่มีให้ลงทะเบียนนะคะอันนี้ก็ต้องทำทั้งหมดนะคะคราวนี้ใน solution วันนี้ที่เราจะแนะนำนะคะก็จะเป็น solution OneTrust นะคะก็เป็น solution ที่จะช่วยทำในส่วนของตัวที่เป็น privacy security นะคะคราวนี้เรามาทำความรู้จักตัว solution OneTrust กันคร่าวๆสักครู่นะคะก็คือ OneTrust ตัวนี้นะคะก็เป็นองค์กรเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เป็นแพลตฟอร์มในการ manage ในเรื่องของตัว privacy นะคะแล้วก็เขาเนี่ยทำตั้งแต่ส่วนที่เป็นCCPA นะคะแล้วก็ GDPR แล้วก็คือเขาทำมาค่อนข้างนานแล้วนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็มีลูกค้านะคะมากกว่า 5,000 รายที่เป็นทั้งแบบบริษัทองค์กรใหญ่เลยนะคะแล้วก็บริษัทเล็กด้วยนะคะซึ่งก็อยู่ทั้ง100กว่าประเทศเลยนะคะ6ทวีปก็ใช้บริการตัว Solution Software OneTrust นะคะแล้วก็เขายังมีตัวพนักงานนะคะภายใต้องค์กรเขาเนี่ยมากกว่า 1,500 คน โดยใน 40% จาก 1,500 คนนี้เขาจะลงทุนใน part ที่เป็น R&D เป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ เน้นในเรื่องของการเติบโตระยะยาวนะคะเพราะว่าตัวเรื่องของการปกป้องข้อมูลเนี่ยเพิ่งออกมาไม่กี่ปีดังนั้นเขาจะมีการลงทุนในจุดนี้มาก ฉะนั้นจะไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามาแล้วก็มา take profit แล้วก็ไปนะคะเราก็เลือก solution แล้วก็เลือกตัวแบรนด์ที่เขามีความเติบโตแล้วก็มีการพัฒนา product อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เขายังมีตัวที่เป็น location นะคะที่สามารถที่จะ contact กับเขาได้เนี่ย มากมายนะคะแล้วก็มีภาษาที่อยู่ภายใต้ ตัว privacy ตัวนี้ค่ะภาษาของเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเลือกได้กว่า100ภาษาเลยรวมทั้งภาษาไทยด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวลูกค้าของเขานะคะก็ มากกว่า 5,000 รายนะคะมากกว่า100ประเทศแล้วก็ในธุรกิจเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกือบจะทุกธุรกิจเขามีตัว Data เก็บหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ธุรกิจที่เป็น law firm retailer นะคะ insurance airline นะคะหรือว่าธุรกิจการโฆษณา healthcare publisher นะคะหรือว่า pharma hotel ด้วยเช่นกันนะคะก็ดังนั้นเขาจะมีตัวเอกสารกฎหมาย law ที่อยู่ในระบบเนี่ยมากที่สุดในโลกตอนนี้แล้วก็ตัว OneTrust ตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็น leader software เลยตอนนี้นะคะถ้าเราไปดูบน Gartner ตอนนี้เขาก็อยู่ระดับ leader แล้วก็ การใช้งานของเขาง่ายค่ะ มันสามารถที่จะ deployment นะคะผ่านทั้งระบบ cloud ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็น on premise หรือว่า hybrid ได้เช่นกัน แล้วก็ module solution ของเขานะคะ ก็มีเกือบจะทุกแผนกเลยนะคะ มีตั้งแต่การเริ่มทำ privacy นะคะ การที่จะ ทำตัว research นะคะ แล้วก็ทำ consent and preference ต่างๆนะคะทำ data governance data discovery ทำได้นะคะ มี ethics compliance นะคะ มี governance risk นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งระบบครบวงจรในโซลูชันของ onetrust นะคะ แล้วก็ในส่วนของมาตรากฎหมายต่างๆนะคะ เขาก็ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น consent management นะคะ การ request นะคะ การเก็บคุกกี้นะคะ cookie consent นะคะ การทำ data inventory นะคะ หรือว่าการทำ privacy policy ต่างๆ หรือว่าการทำ incident management อันนี้ก็จะตอบโจทย์ทุกมาตรานะคะ ทั้งมาตรา 19 30ถึง36 มาตรา 23 แล้วก็มาตรา 37 รวมถึงมาตรา 40 นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่เราเพิ่งจะเริ่มต้นที่จะทำนะคะ เราอาจจะเริ่มตั้งแต่ที่เป็นมาตรา 19 ก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไปนะคะ จนครบทุกมาตรานะคะ อันนี้ก็คือ ตัวระบบเนี่ยเขามีรองรับครบเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว Cookie Consent นะคะ ซึ่งหน้าตาก็อาจจะมีให้แสดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเข้าไป log นะคะ มันก็จะมีตัว log dashboard ให้ดูเลยนะคะ เป็นการ tracking ว่า เรามีการเก็บคุกกี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีตัวฟอร์มนะคะ ทั้งแบบที่เป็น personal แล้วก็ non personal นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนฟอร์มที่เป็น request ถ้าเกิดว่าเราต้องการขอ consult นะคะ ก็จะมีตัว consent ด้านข้างมาให้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน ซึ่ง การ manage consent ตรงนี้ถ้าเป็นตัวบนสุดที่เป็น necessary cookie เขาก็แนะนำให้เราเป็น always active นะคะ แล้วก็ ถัดลงมาเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งเป็นแบบ preference ต่างๆ ว่าเราจะเลือกเปิดหรือไม่ คราวนี้ก็จะมี dashboard นะคะที่จะแสดง report ต่างๆ ให้เราเห็นเลยว่า total ที่เป็น new visitor ในระบบนะคะที่เข้ามาเนี่ยเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็มีการเก็บคุกกี้แบบไหนบ้างนะคะ ทั้งแบบที่เป็นfunctional cookie performance cookie หรือว่า targeting นะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าเราไปเซตเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเราจะเปิดอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราสามารถเข้าไปดูได้เยอะเลยนะคะ ทั้งส่วนที่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ของ new purpose นะคะว่ามีอันไหนบ้างเขาก็จะทำเป็นตัว report dashboard มาให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว dashboard ต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่า new visitor มีเข้าผ่านระบบที่เป็นเบราว์เซอร์ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีทำ dashboard ออกมาให้นะคะ หรือว่า country ก็สามารถดูได้นะคะ อันต่อไปจะเป็น cookie consent นะคะ ที่เป็นแบบ mobile application นะคะ เป็นแบบ mobile app compliance นะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นหน้า UX ขึ้นมานะคะ ก็ UX สวยงามนะคะ อันนี้ก็คือพอติดตั้งแล้วจะมีขึ้นมาให้เลย เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ได้ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วน universal consent นะคะ อันนี้ก็จะเป็น multi channel data นะคะที่เราจะ collection ลูกค้าของเรานะคะก็คือเก็บรวบรวมมาจากลูกค้าของเรานะคะ ก็ไปในส่วนที่เป็น data collection point นะคะ เพื่อจะเข้ามาทำตัว preference ต่างๆ อันนี้ก็เป็น dashboard คร่าวๆนะคะ ที่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสนใจในส่วนของ demo ตรงเนี้ย เดี๋ยวสามารถที่จะเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าระบบมีอะไรบ้างเรามีเปิดให้ Demo Trial อยู่ที่ 30 วัน แล้วก็ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจเริ่มต้นเลยนะแพ็กเกจเริ่มต้นนะคะ เรามีตัวที่เป็น OneTrust Cookie Compliance สำหรับ License อย่างเดียวอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 28,000 บาท แล้วก็ตัวที่เป็น mobile app อยู่ที่ 143,000 บาท แต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่ตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถ้าเกิดว่าสนใจ consult ตัวระบบอะค่ะเราจะมีครบวงจรทั้งส่วนที่เป็นตัวกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็ตัว license แล้วก็อาจจะคิดเป็น per domain อันนี้สามารถที่จะ consult หลังจากนี้ได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาฟังถ้าเกิดว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Soft Debut ของเรานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ